มากันที่อีกเรื่องหนึ่งถามคุณโอเคยไปคำชะโนดไหมคะ
ยังไม่เคยเลยค่ะ
ดิฉันเคยไปก่อนหน้าที่จะมีโควิดระบาดในช่วงปีที่แล้วโอ้โหคนเยอะแน่นมากแต่หลังจากที่โควิดระบาดปุ๊บเขาก็มีการจัดระเบียบมีการให้ลงทะเบียนเข้าเป็นจำนวนจำกัดอะไรอย่างนี้นะคะแต่ล่าสุดโอ้โหทัวร์ลงเพราะอะไรเพราะว่าคือมีกระแสโซเชียลค่ะเขามีการประกาศประมาณสัก
ค่ะ อืม ยังไงคะ
หนึ่งถึงสอง วันก่อนหน้านี้บอกว่าเนี่ยห้ามผู้ที่เป็นนักท่องเที่ยวจากจังหวัดเชียงใหม่เชียงรายเข้าพื้นที่คำชะโนดโอ้โหพอประกาศแบบนี้ค่ะอย่างที่บอกทัวร์ลงสิคะเอ๊ะมันไม่ควรหรือเปล่ามันยุติธรรมไหมคือมันมันดูรุนแรงไปสำหรับคนในพื้นที่จังหวัดเชียงใหม่และเชียงราย ท่านผู้ว่าบอกโอ้โหไม่ใช่ซอมบี้นะถึงจะมาไม่ได้คือมันมีผู้ติดเชื้อก็จริงแต่ว่าก็ยังสามารถควบคุมแล้วก็ดูแลได้อยู่นะคะล่าสุดเนี่ยทางมติที่ประชุมจังหวัดอุดรธานีก็ไฟเขียวนะคะให้นักท่องเที่ยวทุกจังหวัดเข้าคำชะโนดได้นะคะตามปกติเลยแต่ว่าจะต้องเข้มงวดในเรื่องของการคัดกรองพิเศษสำหรับคนที่มาจากพื้นที่เสี่ยงเท่านั้นเองนะคะซึ่งเรื่องเนี่ยก็เกิดมาจากกรณีที่ Facebook นะคะของศูนย์อำนวยการคำชะโนดอำเภอบ้านดุงจังหวัดอุดรธานีออกมาโพสต์ค่ะประกาศห้ามนักท่องเที่ยวชาวจังหวัดเชียงใหม่และเชียงรายเข้าชมป่าคำชะโนดจนกว่าจะถึงวันที่ สิบสี่ ธันวาคมเนื่องจากสองจังหวัดดังกล่าวนะคะมีการระบาดของเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า แล้วก็เป็นการควบคุมโรคไม่ให้เกิดการระบาดจนเกิดเป็นกระแสวิพากษ์วิจารณ์อย่างหนักบนโลกออนไลน์ค่ะล่าสุดเนี่ยทางเพจของศูนย์บริการคำชะโนดอำเภอบ้านดุงที่อุดรนะคะก็ออกมาโพสต์ภาพพร้อมกับระบุข้อความนะคะว่ามติที่ประชุมด่วนจากจังหวัดอุดรธานีนักท่องเที่ยวทุกจังหวัดสามารถเดินทางมาเที่ยวที่พื้นที่นี้ได้นะคะถึงแม้ว่าจะมาจากพื้นที่เสี่ยงก็ตามก็มีหนังสือนะคะที่แนบมาด้านล่าง ให้กับผู้ที่ได้รับข่าวสารด้วยนะคะแบบนี้คือชัดเจนนะคะว่าทุกคนทุกจังหวัดสามารถไปคำชะโนดได้แต่ถ้าหากเป็นบุคคลที่อยู่ในพื้นที่เสี่ยงแล้วก็ก็ต้องได้รับการคัดกรองเป็นพิเศษมากกว่าคนอื่นเท่านั้นเอง หรือแม้แต่ตัวนักท่องเที่ยวเองถ้ารู้ว่าตัวเองเป็นบุคคลเสี่ยง
ค่ะ
ก็ไม่ควรไปมะนะใช่ไหมก็ต้องดูแลตัวเองแล้วก็ดูแลสังคมด้วยนิดนึง
ใช่ไหม
นะคะเสียสละกันหน่อย
ที่สำคัญเห็นเขาว่าไปคำชะโนดกลับมาทุกคนจะต้องซื้อลอตเตอรี่กันใช่ไหม
ใช่ฉันก็เป็นคนหนึ่งซื้อติดกระเป๋าเผื่อฟุก
ฟุกไหมล่ะได้ข่าวว่าฟุกเอาเหรอ
<laughs> ไม่เคยจะฟุก ไม่เคยโอ๊ยแต่รอบที่แล้วฟุก
นั่นไง
รอบที่แล้วฟุกโอ้โหโชคดีสิบปีมีครั้ง
เลี้ยงข้าวเพื่อนด้วยนะ
<laughs> อ่ะถูกมา สองพัน ซื้อรัฐบาลใช่ไหมถูกมา
ค่ะ
สองพัน ก็ หักกบลบหนี้เหลือประมาณสองร้อย
โอเคไม่เป็นไร ขอข้าวแกงก็ยังดีอะ